ตำนานผู้เรืองอาคมแห่งราชบุรีณเมืองราชบุรี ยังมีขุนโจรกระเดื่องชื่อ คือเสือแป้น จอมโจรแห่งลุ่มแม่น้ำกลอง เรียกว่า ทุกคนต้องได้ยินกิตติศัพท์ตั้งแต่ราชบุรี สมุทรสงคราม แม้แต่เด็กกำลังร้องไห้ หากพูดว่า ไอ้เสือแป้นมาเด็กหยุดร้องทันที ในขณะที่เสือแป้นยังไม่มาเป็นเสือปล้น ตอนนั้นเสือแป้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อห้องวัดช่องลม และได้รับการสักยันต์จากหลวงพ่อห้อง เสือแป้นถูกความกดดันหลายอย่าง จึงต้องหันเหมายึดอาชีพเป็นโจร เที่ยวปล้นระดมชาวบ้าน ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะออกมาปราบปราม เคยปะทะกับเสือแป้นแบบประจันบาน เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถทำอะไรเสือแป้นได้ เพราะว่าหนังดีคือ หนังคงกระพัน อาวุธทุกชนิดของเจ้าหน้าที่ ไม่สามารถทำอันตรายแม้แต่ผิวหนังของเขาได้ เสือแป้นจึงหนีรอดมาทุกครั้ง ในที่สุดทางการจึงวางแผนโดยให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกับสมุนเสือแป้นใช้วิธีจ้างให้ลูกสมุนทำร้ายให้สลบเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปจับกุมโดยง่ายดาย ลูกสมุนของโจร พอเห็นเงินก้อนใหญ่ก็เลยเกิดความโลภ วางแผนทรยศต่อลูกพี่ เมื่อเสือแป้นนอนหลับอยู่ ลูกน้องได้ใช้ไม้พองตีจนสลบ เจ้าหน้าที่จึงกรูเข้าจับตัวได้ หลังจากเสือแป้นถูกส่งตัวฟ้องศาลได้ตัดสินประหารชีวิต ในยุคนั้นการประหารนักโทษ ทางราชการใช้วิธีนำผู้ต้องหามัดติดกับเสา แล้วเพชฌฆาตจึงลงมือฟันคอด้วยดาบ เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปว่า เสือแป้นถูกจับได้ และถูกนำตัวไปตัดศีรษะประชาชนนับหมื่นต่างมุงดูกันล้นหลามณลานประหาร โดยมีพระยาไกรเพชรรัตนสงครามเป็นประธาน ส่วนเพชฌฆาตนั้นได้เตรียมมาจากกรุงเทพคือหมื่นสาหัสเป็นดาบหนึ่งคนฟันคอ ส่วนนายอ้นเป็นเพชฌฆาตดาบสองคนรำล่อและเชือด พอได้กำหนดเวลาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเสือแป้นผูกคอมัดติดกับเสาประหาร ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของมารดา และบรรดาญาติพี่น้องที่เคยห้ามปรามแต่เสือแป้นไม่เคยเชื่อฟัง พอได้เวลาเสียงปลีกลองก็เริ่มขึ้น เพชฌฆาตก็ร่ายรำหลอกล่อไปตามจังหวะเสียงปี่เสียงกลอง พอรัวเข้ารัวเข้าเพชฌฆาตดาบหนึ่ง ก็เงื้อดาบขึ้นสุดแขนฟันลงไปตรงบั้นคอของเสือแป้นทันที แต่ทว่า คมมีดไม่สามารถชำแหละผิวหนังของเสือแป้นได้ แม้แต่ริ้วรอยก็เหมือนรอยน้ำเกี่ยวเท่านั้น สร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้ที่มาดูในวันนั้น ดาบหนึ่งฟันไม่เข้า ดาบสองเลยใช้มีดดาบเชือดเฉือนทันทีแต่ทว่า ก็หาระคายผิวไม่ ทั้งทั้งที่ดาบของเพชฌฆาตเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ เคยฟันคอนักโทษที่มีอาคมขลังขาดกระจุยมานักต่อนักแล้ว เห็นจะต้องใช้วิธีอื่น พระยาไกรเพชรรัตนสงคราม จึงตัดสินใจให้นำกระทะมาต้ม หมายความว่า จะต้มเสือแป้นทั้งเป็นเพราะทำอะไรเสือแป้นไม่ได้ เมื่อมารดาเห็นเช่นนั้น ได้แต่สงสารลูกจึงได้ขอขันอาสากับท่านเจ้าคุณว่า จะช่วยเกลี้ยกล่อมลูกชายให้เอง เพราะลูกชายตน มีคาถาอาคม จึงบอกกับเสือแป้นผู้เป็นลูกว่า ถอนอาคมเถอะนะลูก เพราะไม่อยากเห็นลูกชายต้องทนทุกเวทนาเช่นนั้น เมื่อมารดาเสือแป้นเข้าไปเกลี้ยกล่อมบุตรชาย ให้ถอนอาถรรพ์อยู่หลายนาที ลูกชายก็สงสารผู้เป็นแม่จึงจำยอมตามคำร้องขอของมารดา ยอมถอนอาคมของตนทั้งหมดที่มี แล้วให้ผู้เป็นแม่ตักน้ำใส่ขันมาให้เพื่อที่จะทำน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์ พอทำน้ำมนต์เสร็จก็ให้มารดาเอาไปรดที่ตัว พร้อมกับเอาน้ำมนต์ไปรูปที่อักขระยันต์ด้านหลัง3 ครั้ง แล้วก้มลงกราบมารดาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นเพชฌฆาตก็ทำพิธีประหารต่อ พอดาบหนึ่งฟันลงก้านคอเท่านั้น คอขาดกระเด็น เลือดพุ่งกระฉูดไปทั่ว สิ้นสุดชีวิตความชั่วของเสือแป้นฉาย ซึ่งเรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันไปทั่ว ว่าเสือแป้นหนังเหนียวเพราะหลวงพ่อห้องท่านสักยันต์ให้ ตั้งแต่นั้นมานักเลงถิ่นไหนๆก็เดินทางมาให้หลวงพ่อห้องสักยันต์ให้ และถวายตัวเป็นลูกศิษย์เสือแป้นเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อห้องวัดช่องลมได้รับการสักยันต์พระโมคคัลลานะจากหลวงพ่อห้อง แต่ต้องจบชีวิตลงเพราะเลือกทางเดินที่ผิดพุทธคุณพระท่านช่วย ถึงแม้จะมีของขลังแค่ไหน ก็ไม่อาจจะยื้อชีวิตตัวเองไว้ได้ เพราะการทำดีและทำชั่วมันไม่เหมือนกัน เสือแป้นเลือกที่จะทำชั่วทำชั่วก็ได้รับกรรมชั่ว หากทำดีก็จะได้รับกรรมดีคุณผู้ฟังที่รักที่เคารพทุกท่าน ขอท่านโปรดเลือกทำความดีไว้เถอะครับ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านที่ติดตามรับฟังคลิปนี้จนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ